มื่อพิมมองไปที่ผ้าม่านที่รูดปิดเอาไว้ฝั่งระเบียง เธอก็เห็นเงาของใครสักคนกำลังเก็บเอาชุดชั้นในที่พิมพ์ตากเอาไว้ พิมพ์ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ
เสร็จฉันละ ไอ้โจรโรคจิต
เธอคิดในใจก่อนที่จะค่อยๆย่องไปที่ระเบียง และค่อยๆแง้มผ้าม่านออกดูหน้าเจ้าโจรโรคจิตคนนั้น แล้วเธอก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เธอเห็น ขนลุกไปทั้งตัว สิ่งที่เธอเห็นมันทำให้ตัวเธอแข็งทื่อจนไม่สามารถขยับได้ ชายร่างผอมตัวสูงใหญ่ แขนขาลีบยาวผิดมนุษย์ ดวงตาสีขาวขมุกขมัวไม่มีนัยน์ตาดำ ผิวหนังแห้งเกอะกรัง กำลังเก็บชุดชั้นในของเธอ พร้อมๆกับสูดดมไปด้วยแบบสำราญใจ แล้วพิมพ์ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อสิ่งสิ่งนั้นที่เธอไม่แน่ใจว่าเป็นคน